สวัสดีค่ะ วันนี้พามาป่า มาหาเห็ดวันหยุด ก็เข้าป่าเช่นเคย ไม่รู้ว่าจะเจอไหม ก็เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ เจอแล้วดอกแรกหมานๆ นี่ เห็ดเหลือง เจออีกแล้วจ้า นี่ เห็ดเหลือง นึกว่าไม่มีแล้ว อยากเก็บเห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งหวานน่ะ ยังไม่ได้เจอเลยนะ ยังไม่เห็นเลย นี่ มาเด้อ มาช่วยเก็บเห็ดนะ มาเด้อ มาเด้อ แมวบางประโอน มาช่วยแบบประสด ประสดกีกะละอาเมนเฮ้ยนี่ เห็ดปลวก อุ้ย นี่ขายาวสวยมากเลย นี่ นี่ อันไหนบานแล้วไม่เอานะ นี่ สองดอก เรียงราย โอ้ย สวยมาก ทำต้มยำ เห็ดนี้เยอะมากเลยนะ ส่วนมากเขาจะเอาไปทำสลัดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย อุ้ย หลุด ทำสลัด เต็มเลย นี่ นู่น เต็ม เห็ดปลวก อันนั้นบานแล้ว อันนี้ยังโอเคอยู่ ดู มีเอาแค่อันแบบกระปุกลุกดีกว่าเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ เห็ดแตรดำ แต่เหมือนมันโดนฝนเยอะแล้วเหมือนมันเน่าน่ะ มันไปแล้วอะ เห็นไหม มันโดนฝนแล้วมันเก็บยาก ดู เออ อันนี้ยังได้อยู่ วันก่อนเอาไปผัดสปาเกตตี้ Onko paljon? เอาอันสวยดีกว่าอันนี้ เอา นี่นะคะ เห็ดดำออกแล้ว นี่ วันนี้เก็บเห็ดหลากหลายนะคะ นี่ ทำไมเร็วแท้ปีนี้ ปกติยังไม่ขึ้นนะ ปีนี้ขึ้นเร็ว นี่ เห็ดดำ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บอีก ฮะ ขายาวๆ เจอเห็ดเหลือง เดินเก็บเห็ดกับสามีนะคะ มี นี่ไง มีรอยตัดแล้วมิกะ เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
นี่ ยงกู
Joku leikkaa vai?
อันนั้นเล็กอยู่ ยังไม่ได้ตัดขา เดี๋ยวค่อยตัด เนิมปรังหมดใบประสัด แงว นี่ โอ้โห ใหญ่มาก ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เก็บไม่ถนัด ยุง เจอเห็ดหนังแกะเยอะมากเลย หนังแกะหนังไก่อะไรนั่นน่ะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กำลังอ่อนๆ อยู่เลยนี่ สวยมาก นี่ อ่อนๆ อันนี้ขนมัน ผัดกะเพราไก่ กะเพราเห็ด อร่อย เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตัดขา เก็บไปเก็บมาก็เกือบเต็มตะกร้าแล้ว นี่ เอ้า เล่นตะ อันนี้ใหญ่มาก โอ้โห นี่ เต็มตะกร้าเลย <laughs> เฮ้ย เจออีกแล้ว นี่ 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 ตรงนี้ เห็ด เก็บเอาแต่อันสวยๆ นะ อันเด็กๆ Nuori, nuori. นี่นะคะ ใหญ่มาก ฮะ อย่า ดู ทำไมมันออกเร็วจังปีนี้ เห็ดดำอะ เยอะนะคะ นี่ ตรงนี้ ดอกใหญ่มาก ดูขาก็ใหญ่ ตรงนี้ด้วย มีอีกไหม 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 นี่ ถ้าถึงหน้ามันจริงๆ มันจะขึ้นแบบเยอะเยอะ เจออีกแล้วเห็ดดำนะคะ ไปทำแกงเห็ดดีกว่า เห็ดแบบ เห็ดรวม เห็ดรวมมิตร เห็ดรวม อีกแล้ว เห็ดใหญ่มาก ดอกใหญ่มากนี่ ดู โอ้โห เหมือนดอกไม้เลย เก็บ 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 อุตส่าห์ตะโกนเรียก มิกะว่า เธอเปลี่ยนป่าไหม แกบอกว่า ที่นี่ก็มีนะ เดินไปก็เจอ เหมือนเจอเรื่อยๆอะ แล้วก็ เออ งั้นก็โอเค ข้างหลัง อันนี้โดนฝนไปแล้ว เดสมอลเล่ บาพลีนเตอเฮย อันไหนที่ นี่ โดนฝน เห็นมีคนมาตัดแล้วนะคะ รอยตัดเนาะ แต่เราก็เดินเก็บตามเขา อันนี้ไม่เอา มันก็ยังมีหลงเหลือให้เราเก็บบ้างแหละ อันนี้เตาหอยมันอยู่แต่ นี่ ไม่ได้ตัดขาให้ดูนะ มันก็เก็บเก็บเก็บอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ เดินมาก็เจอเรื่อยๆ นี่ นู่น ฝั่งนู้น ด้านหน้าอีก ไป เจอเรื่อยๆ ยุงเยอะ เจออีกแล้ว อุ้ย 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 สองดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก เดี๋ยวดูก่อน จะมีอีกไหม ด้านหน้า เห็ดอะไรขึ้นกับรากไม้นะคะ ดู นี่ เต็มเลย ตอนนี้ย้ายป่าแล้วนะคะ ก็นี่เลย เจอเห็ดดำ เอาเห็ดไปใส่ในลังละ อันนี้เก็บใหม่ เก็บใหม่ ย้ายป่าแล้ว นี่ อันนี้เอาไว้ก่อน ให้มันขึ้นก่อน เดินไปเจอเยอะมากแต่มันยังเล็กอยู่นะคะ ก็จะเก็บแค่ดอกใหญ่ๆ นะ นี่ เห็นไหม เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้เลย อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ย ยุตุสัน มิกะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ มันก็เดินมานี่ ป่าเนี้ยเห็ดดำเยอะ แต่มันยังเล็กอยู่ เอา เจออีกแล้ว อันนี้ที่เราทิ้งไว้รอบที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ที่มันยังเล็กอยู่เนาะ มารอบนี้แบบโตแล้วอะ นี่ มาเก็บ โดนฝนแบบสวยมากเลย เดินทั่วป่าจนเหนื่อยแล้วนี่ ល្អខ្លាំង นี่ ดูอันนี้ ดูอันนี้ นี่ สวยมาก สวยมากเลย นี่อีก ฝนตกหลายวันมาเนี่ย ขึ้นเต็ม เจออีกแล้ว มิกะไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เก็บเห็ด พามาเดิน เขาว่าอยากเดินป่านะคะ ออกกำลังกาย <laughs> นี่ ออกกำลังกายเดินนี่ เดินเก็บเห็ด ป่าเขาสวยมากเลย เนี่ย ป่าเนี้ยแบบเห็ดดำเยอะนะคะ ดูนะคะ มันขึ้นตามมอสแบบเนี้ย สวยมาก ป่าเนี้ยมีแฝดเห็ดดำด้วยนะ ปีที่แล้วมาเจอแฝดมัน เก็บก็ระวังด้วยนะคะเพื่อนๆ คล้ายๆ กันเลยอะ ดอกมันจะคล้ายๆ กัน ลูกแดงเยอะมาก ฝั่งนู้นเมื่อกี้เดิน อันนี้เปลี่ยนป่าแล้วนะคะ เก็บกินจนเปรี้ยวๆ ลืมเอาพริกเกลือมากินเนาะ ลืมเอาน้ำพริกมาเนาะมิกะ น้ำพริก Next time take น้ำพริก mukaan. กิน tämän kanssa. อันนี้เห็ดหนังแกะนะคะ ที่เราเก็บก่อนหน้านั้นคือหนังไก่ เพราะมันมีขน แต่อันนี้ไม่มีขน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่มีขน สวย ขาว จะบอกว่าขาวมาก นี่เดี๋ยวจะตัดให้ดู เห็นไหม นี่ อันเนี้ยเอาไปเทใส่ในกล่องแล้วนะคะ อันนี้อันใหม่เนาะ ที่เราเก็บ มิกะเดินไปแล้ว อยากได้เห็ดปลวกอีกอะแต่มันไม่มีแล้ว เฮ้ย นี่ เห็ด มีคนมาเก็บแล้วหรือเปล่า เนี่ยเห็ดเนี่ย เห็ดหนังแกะนะคะ หนังแกะหนังไก่ อันนี้หนังแกะ ถ้าหนังไก่ข้างล่างมันจะเป็นขน Onko joku poimi sitten jättää täällä? เหมือนมีคนมาเก็บแล้วเขาไม่เอาหรือเปล่า เขาก็เลยเอาทิ้งอะ นี่เห็นไหม มันหลุดแล้วอะ นี่ เดี๋ยวจะเลือกเอาแต่ เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นเยอะมาก อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปทำผัดกะเพรา อุ้ย ทำไมมันเยอะจัง ว้าย เต็มป่าเลยเพื่อนๆ หนังแกะ มีแต่สวยๆ นี่ โห กินไงหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอาแต่อันงามๆ เนาะ ดูข้างล่างเต็มเลยนู่น โอ้โห อันนี้น่าจะไปแล้ว เราเลือกเอาแต่อันสวยๆ เนาะ อันนี้ไปแล้ว นี่ ดูอันนี้ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ มาดูก่อนว่าได้บ่ ได้บ่น้อนี่ งามงาม อันนี้ให้มันโตก่อน นี่ ว้าย เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกรอบหนึ่งว่ามันโอเคไหม มาเลือกอีกรอบอะ โอ้โห เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย แค่นี้พอ เต็มตะกร้าแล้ว เก็บเมื่อกี้เต็มแล้ว เอา เราไปแช่แข็งไว้กินดีกว่า มิกะเก็บใหญ่เลยบอกว่า เจอเห็ดเหลือง บอกว่าเก็บไปเลย ฉันเจอเห็ดเนี่ย เกือบเต็ม เจอเยอะเหรอ ฮะ อันไหนที่ทากกิน ก็ไม่เอานะคะ เพราะมันเยอะ กินแต่ เงียบมากเลย ขาวจั๊วะเลยนะคะ เอาขี้เหรอ ขี้ทากไหม เต็มแล้วเพื่อนๆ เต็มตะกร้าแล้วอะ อุ้ย ขี้หรือเปล่านี่ เต็มไม้เต็มมือเลย อันนี้ไม่เอาดีกว่า จับโดนขี้ เจอเห็ดอะไรไม่รู้เต็มเลยนะคะ นี่ ก็นู่น เต็มเลย เห็ด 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 เต็มป่าเลย เจอเห็ดเหลือง เหนื่อย <laughs> เสียงหอบนะคะ เดินทั่วป่าเลย นี่ วันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่เลย เห็ดที่เราเก็บได้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็อยู่ในรถอีกประมาณลังหนึ่งนะคะ ก็เจอกันใหม่ มิกะไปไหนแล้วเนี่ย หมิวนะคะ เหนื่อย เดินจนหอบเลยเนี่ย บอกว่าเธอ ฉันอยากกลับบ้านแล้วเหนื่อยอะ อุ๊ย เพราะว่ายังไม่ได้พักเลย วันหยุดก็อยากนอนพักผ่อนอะไรเงี้ย ไปแล้วนะคะ เจอกันจ้า อุตส่าห์ปิดคลิปแล้วนะคะ เดินมา อุตส่าห์ปิดคลิปแล้วเดินมาเจออีก นี่ เห็ด นี่ นี่ เจออีกแล้ว ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับแล้วนะนี่ สามดอกใหญ่ เต็มตะกร้าเลย อันนี้ไปแล้ว เจอเห็ดสาหร่ายนะคะ แต่มันเน่าแล้วอะเพื่อนๆ ดู เขาว่าอร่อยมากนะเนี่ย แต่มันเน่าแล้วอะนะคะเพื่อนๆ หมิวคงไม่ได้กลับบ้านนะนี่ เห็ดเหลือง โอ้ ยิ่งเดินยิ่งเจอ เด็กมิกะให้ นี่นะคะ โอ้ย เหมือนจะเจอฝั่งนู้นอีกเลย เอาไว้ก่อน ไป ทางเดินกลับไปรถนะคะ นั่นไง เหลืองๆ เจออีกแล้ว เฮ้ย เหลืองๆ นี่ นี่ เห็นไหม นี่ เจออีก หนึ่งก๊ก สองก๊ก สามก๊ก สี่ก๊ก ไป มีอีกไหม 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 มีอีกบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง ข่อยบ่ได้กลับบ้านดอกเด้อ <laughs> เจออีกแล้ว นี่ อุตส่าห์ปิดคลิปเรียบร้อย ไม่ได้กลับเลย ป่าใหม่ ป่าใหม่นะคะ อันนี้ไปแล้วไม่เอาหรอก มันโดน อุ้ย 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 ผึ้ง ผึ้ง โอ้ ใหญ่มากเลย โอ้ เกือบแล้วกู นั่นไง เกือบแล้ว เกือบแล้ว มันไม่ไปด้วย โห ตัวใหญ่มาก ไม่กล้าเข้าใกล้นะเนี่ย เนี่ย อุตส่าห์เจอเห็ดนะคะ หมิวเก็บตรงนู้นใช่ไหม เจอผึ้งนะคะ หมิวไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ทิ้งไว้นั่นแหละ นั่นนะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เสียดาย ตั้งหลายดอกนั่นนะ เต็มเลยนะคะ ไปแล้วเด้อ ไม่กล้าหรอก กลัว